สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง สุขสำบายดียามเช้าๆแม่เพิ่นนึ่งข้าวแล้วแล้วก็ต้มปลาป่นต้มปลาดุกนาเนาะที่เฮาเอาปลาน้ำขอนนั่นแหละ
สวัสดีพี่น้อง
ลูกสาวกับยังไปหาเก็บผักมาแกะมากับ เสียงเคาะงัว เสียงกะลงงัวพี่น้องปล่อยงัวกินหญ้ามื้อนี้ก็สิไล่ลงพู้นแหละทั้งผีประสาคือเก่าเมื่อวานนี่เขาไปกินอยู่ในบ่อนเขาเผาผีเลยบ่อนเขาเผาผีใหม่ๆมันแซ่บมื้อนี้วันแม่ แม่นบ่สิป้ามะแมวกินอะขอคุณแม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกโอ้กฐินไปเอายอดกฐิน เบิ่งสิไปหาเบิ่งผักกะเมกผักกะโดนพี่น้องผักกะโดนน้ำมาปลูกสามสี่ปีแล้วพี่น้องบ่มีใบอ่อนมันคือตายบ่เอ้างามโพดบ่จักบ่มียอดอ่อนซ้ำแก้มกับป่นพี่น้องกระโดดน้ำผักขะเม็กนี่บ่มียังบ่ป่งป่งไปรอบหนึ่งแล้วมันแก่แล้วพี่น้องแล้วมันก็ป่งขึ้นมาอีกแม่นยะลุง
ล้างลูกออกดีๆเด้อผมไข่แม่งอ่ะมาเด้อท่านผู้ชมกินข้าวเช้านำกัน
ร้อยวันแม่ก็อวยพรแม่นะแม่
ขอให้แม่แม่ทุกคนโอ้ยมักหยาตื่นมาและกวดใบไม้ขอให้แม่แม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงหมั่นยืนหมั่นยืนอายุหมั่นกวันยืนถูกทุกคนเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ
สุขสันต์วันแม่
มาไปใส่ ผัดกะเพราแต่ว่านน่ะ
ร้อนร้อน
ฮะ
นี่ไปตอนป่า
อ้าวมันกินปลาเนาะ ไม่หรอก เห็ดให้ยัง
สบายดีพี่น้อง
ผัดกะเพราแต่ว่านแบ่งให้ไก่ทองน้ำ กะเพราหมู กินด้วย นั่นเด็
น้ำกับผมมีผู้ออกมา
คำเดียว เอาบ่หน่อยนึง
อืมครับพี่น้อง เบิ่งแล้ว
แซ่บพี่น้องก็จื้อแน่สูตรเมียเฮ็ด ประเทศให้เมียกินแล้วจะไม่ยังจืดข้าวแขลน
คอยสูตรมันเนาะ สูตรคอยพัน จี้บักพริกดิบจี้พริกชุบ
ไปสูตรมันกะ โอ้ย ข้าแขวขึ้นเลย
ยังไงหูจัก
อีหยังในไซมันบ่ได้เห็นเนาะ
ยัง เคยบอกช่วงแต่เช้า
จะอีหยังในไซแหละมันบ่ออก ตื่นมาขี้มินหมอเต็มอยู่เว้ย ขี้ถ่านไพ่ยวมอยู่จังซี่อยู่ อืม เขาจะหมักอันนี้เองดอก ดอกมันหนึ่งกินกับป่นแซ่บ หัวมันอยู่ มาปลา อ๋อมันป่นเป็นโตคือจีดำด้วยพี่น้อง
อืมอืม
จีดำมันป่นลงเป็นโต
มันสิอยากเลย
หาเอาหัวเอาก้างมันออกฮะ
เป็นป่าของลายด้วย
ก็ก็ได้
ก็จะว่าเกลืออยู่กับกินดิบ ออกมาเด้เป็นธุรกิจ
เนี่ยตัวนี้อ่ะ นี่นะ ยังตก
นั่งกินข้าวฟังเสียงคองัว ผักก็มีทุกชนิด หน่อไม้ก็มีทุกแบบ อยู่แบบพอเพียง พอเพียงย้อนหยัง
อยากกินหยังก็เอามาปลูก อยากได้หยังก็สั่งเอา อยากกินหยังก็ปลูกเอา อยากได้เงินก็ต้องหา เอามาเฮ็ดหยังล่ะ
เฮานี่แหละเอามา
เขาสิกินได้
หามันหัก
มันบ่ได้
มันหักลงมาในอันน่ะในนอกก็หักเอาเลยแหละ
บ่แม่นมันบ่แม่นดอกมันหมากมันน้อยมันขมเนี่ยทำแบบนี้มันบ่ขมเนี่ย
อืม อยากให้แมวเอา
มันมีสรรพคุณนะ หมากกระทิงดอกกระทิงนะ นกเอี้ยงมันตีกันกับกาแต่เห็นเนาะ กาน่ะยืนอยู่ในปลายไม้นกเอี้ยงบิน บินเข้ามาจับปลายบินมาจับปลาย เพราะว่ากามากินลูกมัน
ไข่เหรอ
มันไข่มัน
ยังเรียบร้อย
อืมแต่มันบ่หวง อยากเรียบร้อยแล้ว
เรื่องมันคุณมากเลย
นี่มันมาเพียงแล้ว มันควงแล้วกา ปลูกมะม่วงยังมาจิก
อืม
เบิดเป็นเท่าได้หมาก
ผมว่าปีนี้เขาปลูกลายเลย มาข้างโน้นสิตกอีกแล้ว
อืมทางไปก็ว่าเต็มเบิด
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งนั่น ตัวได้เฮกตาเรา เขาปลูก
ดูค่ะลง
อืม เขาไปหาเช้ากิน
ไปทุกวันเขาเช่าค่ะ
อ่ะ
หน้าดงจ้ะนะ ขาดเงิน เพราะมันแปลนไปแบบบ่
เบิดได้
ป่ามันยุ่งบ่มันจะเฮ้ยกับเขาอาเห็ดนะ
ขึ้นหมดแล้วนะ ที่ไม่สำเฮ็ดทาน
อืม ป่นกับแซ่บพักกับแซ่บพี่น้อง เขาก็ติดมือ อืมน้ำตอนพริก เอาโหเลย น้ำป่นมา ต้องเผ็ดมันถึงแซ่บ อืม <coughs> เป็นหนี้ค่าเติมเน็ตแสนหนึ่งนะลืม เน็ตกระเปื้องพี่น้องเลย เดือนหนึ่งเติมชามสี่เถื่อ เถื่อละ เถื่อหนึ่งเกือบสามร้อย ทำมาสามร้อย
นั่น คนกุ้ง
หมด
เอา
อืมเผ็ดเผ็ด
ไปหากินกันเจอป้า ป้า ฮะ ฮะ อีขาวเบิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบิดหยอดหนึ่ง ตั้งว่าควงเลยชายมึง
คลิปขาดไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี